อย่าลืมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลค่ะ อันนี้ก็ดอกเข็มนะคะ อันนี้ทางก็ขึ้นบ้านหลังใหญ่ค่ะ บ้านเรือนไทยหลังใหญ่นะคะ นี่ทางขึ้นไปค่ะ สวยค่ะ งาม สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศ กรุณาถอดรองเท้า ยินดีต้อนรับเรือนภูไทยค่ะ เก็บเห็ด เห็ดออกค่ะ แดดจริงๆ พี่น้อง แดดจริงๆ ค่ะ ตอนนี้นะแดดค่ะ ไม่รู้จักบรรยายยังไง มันสวย สวยจนไม่รู้จักที่บรรยายค่ะ อันนี้ก็ครกตำข้าวค่ะ นี่ ครกตำข้าวนะ ตำข้าวโบราณค่ะ นี่ เขาก็มาเหยียบตรงนี้ เหยียบตรงนี้แล้วมันก็จะ อู้ นี่ไง นี่ไง นี่ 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 เห็นไหม นี่ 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 โอเค ครกตำข้าวสมัยโบราณ พญานาคด้วยนะ ครกตำข้าวสมัยโบราณ หัวพญานาคด้วยค่ะ สวยงาม งามไม่มีที่จะติค่ะ ยายไม่มีที่ติเลย ยายมาเห็นแล้วยายยังชอบเลย โอ้ย ถ้าตกกลางคืนเต้นละสวยเนาะ อันนี้กลางวันน่ะ นี่เฉพาะกลางวันนะเนี่ย ถ้ากลางคืนเนี่ยจะสวยขนาดไหนคะพี่น้อง ดู ท้องฟ้าก็สวย มันรับลมรับอะไรได้หมดเลย เนี่ย ถ้าใครอยากมาพักก็ เรือนภูไทรีสอร์ทนะคะพี่น้อง เรือนภูไทรีสอร์ทค่ะ มันเป็นแบบธรรมชาติของชาวบ้านเราสมัยโบราณ สมัยดึกดำบรรพ์ค่ะ นะ เขาจะมีครกแบบนี้ค่ะ ตำค่ะ เขาจะมีครกแบบนี้ตำนะ สมัยตอนยายสาวๆ นะ ยายก็ได้ตำนะครกแบบนี้นะ นี่เขาก็อนุรักษ์ไว้เนาะ เป็นแบบธรรมชาติ ลูกหลานให้ลูกหลานดูค่ะ ถ้าใครอยากมาดูก็ต้องมารีสอร์ทเนี่ยค่ะ พิพิธภัณฑ์ มีทุกอย่างที่เขาภาพให้ดู เขาเอาไว้ให้เราดู ดอกไม้นี่ก็หลากสี ดอกกระดาษแต่ว่ามันหลากสีค่ะ เขาผสมพันธุ์เป็นค่ะ มะพร้าวน้ำหอมค่ะ สวยงามมาก นั่งเล่นอยู่ตอนนี้ ตอนกลางคืนเนี่ย มานั่งอยู่ตรงนี้ อู้ย นั่งอยู่นี่ก็ได้เลย สู้ค่ะ เราสู้ไปพร้อมกัน สู้ไปเรื่อยๆ ค่ะ ทำงานก็ต้องทำไปเรื่อยๆ ทำคลิปไปให้ FC เบิ่งเนาะ เราก็อย่าท้อถอยค่ะ อันไหนที่เป็นความสุขของเราก็ทำไปโลด นะคะ สวยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ชอบชอบชอบ อยู่ตรงนี้ก็เย็นนะคะ ไม่ได้ร้อนค่ะ ไม่ได้ร้อนเลยค่ะ FC ค่ะ ยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปหน้านะคะ อย่าลืมเข้าไปรับชมคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย